สวัสดีค่ะ นางสาวปนัดดามโนยอดมีค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เรามาพบกับรายการวิทยาศาสตร์วันนี้ในอดีตอีกเช่นเคยค่ะ รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ และในวันนี้จะเกิดเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นั้น เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ภาพนาทีประวัติศาสตร์ เมื่อสเปซเอ็กซ์ปล่อยจรวดฟอลคอนไนน์นำนักบินอวกาศที่เป็นพลเรือนทั้งสี่คนทะยานขึ้นโคจรรอบโลก ใช้เวลาในการโคจรครั้งนี้ สาม วันด้วยกัน ถือเป็นภาพประวัติศาสตร์ เมื่อบริษัทการบินสเปซเอ็กซ์ของอีลอน มัสก์ได้ปล่อยจรวดขึ้นสู่อวกาศที่รัฐฟลอริดา ท่ามกลางสายตาของประชาชนจำนวนมากมายรอชมภาพประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ นักบินทั้งสี่คนจะใช้เวลาท่องเที่ยวอวกาศเป็นเวลานาน สาม วันด้วยกัน โดยไม่มีนักบินมืออาชีพอยู่ด้วย เที่ยวบินประวัติศาสตร์นี้มีชื่อว่า Inspiration โฟร์ ตามจำนวนของนักบินอวกาศพลเรือนทั้งสี่คนนั่นเอง
ค่ะ หลังจากที่ท่านผู้ชมรับชมเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ในอดีตไปแล้ว ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ต่างๆ อีกทั้งยังได้ทราบถึงเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นในอดีตใช่ไหมคะ และในวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ